ครับแล้ววันนี้จะพามาดูว่าประตูที่ให้แลกตัวหนึ่งผมจะแลกตัวไหนดี ประตูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากมาก เพราะว่าถ้าจะดูฟอร์มอะต้องเป็นหลัก 20-30 เกมในระยะยาว ที่เราจะดูว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียวของจริงหรือไม่ของจริง แต่เท่าที่เราดูได้เบื้องต้นนะตอนนี้ก่อนจะแลกก็คือสกิล เท่าที่ดูเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นที่สกิลให้มาค่อนข้างครบ คือจอร์แดนพิกฟอร์ดกับเดียโก้คอสตาของโปรตุเกสดูเดียโก้คอสตาก็จะให้มาค่อนข้างครบนะ GK Low Punt อันนี้คือสกิลที่สำคัญเหมือนกันสำหรับเวลาประตูเรารับบอลได้แล้วเราจะเตะ drive ยาวๆไป GK Low Punt เนี่ยก็คือสกิลนั้น แล้วก็มีสกิลค่อนข้างครบเลย High Punt Penalty Save แล้วก็สกิลพิเศษใหม่แล้วก็กัปตันซี่ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าสกิลมันให้มาแบบว่าค่อนข้างที่จะจุกกระดุย อันเนี้ย Low Punt ก็ไม่มีกัปตันซี่หรือไฟไอ Fighting Spirit ก็ไม่มี แล้วก็ของไอ้นี่ นี่อันนี้จุกกระดุยกว่าเฮียมีน้อยจัด แต่มาดูจอร์แดน จอร์แดน จอร์แดนพิกฟัด พิกฟัดนี่ค่อนข้างครบเลย Fighting Spirit แล้วก็ Low Punt ผมก็เลยจะขอเลือกเป็นจอร์แดนพิกฟัดแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปรีวิวเดี๋ยวเอามาให้ดูว่า โคตรขลังหรือโคตรจุกกระดุย เดี๋ยวมาดูกัน